มีคนไปซื้อยาหยอดตามาจากร้านขายยา ว่าจะทำให้ตาแห้งดีขึ้นสรุปแห้งกว่าเดิม ว่าจะทำให้ตาหายแดง พออยู่ใช้เอ้าแดงกว่าเดิม ยาพวกนี้มีหลายตัวในท้องตลาดมาหาซื้อง่ายนี่หมอโพสต์รูปตัวอย่างไว้ให้ดูนะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้ หรือบางทีก็อาจจะอยู่ในพวกน้ำตาเทียมญี่ปุ่น พวกนี้เขาชอบใส่ลงไป เพราะว่าพวกนี้มันทำให้เส้นเลือดหดตัว แล้วก็จะทำให้ตาเนี่ยดูขาวใส ซึ่งในกรณีนี้ถ้ามีการอักเสบตาแดงนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็พอจะใช้ได้อย่างเช่นแบบเป็นต้อลมอักเสบ แต่พวกนี้ไม่ควรใช้ต่อเนื่องยาวนานค่ะ เพราะว่ามันจะมี rebound effect คือพอใช้อยู่เนี่ยโอเคตาไม่แดง แต่พอแบบเราหยุดใช้ปุ๊บตามันก็จะแดงกลับมาทันที แถมพวกนี้ทำให้ตาแห้งด้วยค่ะ คนที่ตาแห้งมากๆเนี่ยไม่ควรใช้เพราะว่าตาแห้งหนักขึ้นแน่นอน ถามว่าอันตรายไหมมันก็ไม่ได้อันตรายมากเหมือนกับพวกสเตียรอยด์ที่จะทำให้หยอดแล้วในความน้ำตาขึ้นกลายเป็นต้อหินพบนะคะ หากใครใช้ยาตัวไหนอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าอันตรายหรือเปล่าเนี่ยสามารถโพสต์รูปนะคะ หรือว่าชื่อยาเนี่ยลงมาในคอมเมนต์ได้แล้วเดี๋ยวหมอจะไปตอบให้เผื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยค่ะ